ผมก็กลัวเหมือนกันครับ ผมเจอความกลัว สาม แบบนะที่ทำให้ผมความสำเร็จไม่ได้ วันนี้ผมจะมาเปิดเผยว่าผมเจอความกลัวอะไรบ้าง ผมเผชิญหน้ามันยังไง แล้วเราชนะยังไง ใช่ครับ ผมจะให้คุณดูด้วยครับว่าคุณจะชนะยังไงที่ สาม แต่ถ้าคุณไม่เข้าใจ หนึ่ง กับ สอง นะ มันจะยากมาก โอเค ถ้าคุณมีความกลัวความสงสัยความว่าเฮ้ยไม่มั่นใจตัวเองมาเลยครับวิดีโอนี้สำหรับคุณครับ วันนี้ผมจะใช้ไวท์บอร์ดด้วยแล้วผมจะยกตัวอย่างเป็นประสบการณ์ผมหมดทุกอย่างนะครับ ผมจะเล่า story ให้คุณฟังว่าเราเจออะไรเราไปทำอะไรมา จะได้คุณเอาไปปรับแล้วคุณก็เจริญได้ครับ เรามาดูกันครับ อันแรกเลยนะครับ ผมเจอว่าเฮ้ยเรากลัวมาก ใช่ครับ ความกลัวนะครับ อันแรกเราเรียกว่า fear นะครับ แต่ไม่ใช่แค่ความกลัว ความกลัวอะไรครับ ความกลัวในสิ่งที่เราไม่รู้ อันนี้ปกติมากครับ เวลาผมเริ่มมาใหม่ๆ ผมกลัวมาก ผมจะเล่า story นะ คศ สองพันหก ครับ ผมมาออสเตรเลียครั้งแรก หลังเรียนจบแล้วผมย้ายที่ ผมกลัวมาก ตอนนั้นผมอายุ ยี่สิบเจ็ด เองนะ แล้วผมกลัวมากว่า เอ้ย เราจะมาที่ใหม่ทำไม่มีงานด้วยนะ ตอนนั้นผมไม่มี job เลยนะ เรากลัวมากว่าเราจะทำได้ยังไง แต่ว่าเราก็เฮ้ยเราพูดในใจว่าเอ้ยลองดู ลองดูไปออสเตรเลียดู ลองดู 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 เวลาผมพูดกับตัวเองอะลองดู ลองดู ลองดู มันทำให้ผมเดินหน้าไปหนึ่ง step สอง step สาม step ผมอยากจะบอกคุณนะถ้าคุณมีความกลัวว่าเฮ้ยเรามีความกลัวปกติมากครับ ถ้าคุณไม่มีความกลัว แปลว่าคุณไม่ได้ทำสิ่งของใหม่ๆครับ และความกลัวใช่ไหมครับ of unknown อ่ะเฮ้ยเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเฮ้ยมันปกติไม่มีใครในโลกนี้ครับบอกคุณได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอะไรจะไม่เกิดขึ้น แต่ว่าคุณอ่ะรู้อยู่แล้วว่าวันนี้เหตุการณ์คุณอ่ะเป็นแบบไหน ผมดูตัวเอง เวลาผมมาออสเตรเลียคศ สองพันหก ใช่ไหมครับ ผมบอกว่าเหตุการณ์นี้ไม่เอาแล้ว เราต้องเปลี่ยนให้ได้ แล้วเรามาออสเตรเลียเราไม่มี job เราบอกว่าเฮ้ยจะทำยังไงเฮ้ยลองดูลองลองลองสมัครงาน ภายใน สอง อาทิตย์ครับ ภายใน สอง อาทิตย์ ผมหางานเจอครับ ยังหาได้ไงครับ เพราะว่าผมมี mindset ว่าผมคุยกับตัวเองว่าเราจะลองดูทำไม่เป็นไม่เป็นไร เรากลัวไม่เป็นไร เราจะลองดูครับ ลองดู ถ้าเราไม่ลองดูเราติดตรงนี้ เราไม่อยากติดตรงนี้ แต่ถ้าเราลองดูแล้วมันโตได้อะ เห็นไหม แล้วจากวันนั้นอ่ะผมลองดูแล้วภายใน สอง อาทิตย์ ผมหางานได้ อาทิตย์ที่ สาม ผมเริ่มทำงานเลยครับ แล้วก็ภายในเดี๋ยวผมจะให้คุณดูนะเราเติบโตยังไง ถ้าคุณวันนี้อ่ะคุณบอกว่ากลัวมาก คุณพูดใส่ตัวเองสิเฮ้ยเราไม่แน่ใจเรากลัวมาก เราลองดู เราลองดูครับ ลองดู แต่เวลาลองดูนะ เราต้องให้โฟกัสเต็มที่ลองดู เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างใหม่ คศ สองพันหก ครับ เวลาผมอยู่ออสเตรเลีย ผมมาเป็น ไอ ที โปรแกรมเมอร์นะตอนนั้นก็ผมบอกเฮ้ยลองดู ลองดูเป็นยังไง ลองดูสัก สอง ปีใช่ไหมผมไม่ได้บอกว่าลองดู หนึ่ง วัน สอง วัน ลองดู สอง ปีเต็มๆเลยใช่ไหมแล้วภายใน สอง ปีนั้นนะผมจะเล่าให้คุณว่าเป็นอะไร เวลาผมลองดูผมตั้งใจว่าเราจะลองดู ใครพูดอะไรผมไม่แคร์ผมทำใน สอง ปีเวลาผมทำเป็นโปรแกรมเมอร์ใช่ไหมภายในไม่ถึงไม่ถึง หนึ่ง ปีอะผมเป็น manager ผมเป็น manager บริษัทนั้น แล้วผมอยู่ในบริษัทอันแรกนะ เจ็ด ปี ภายใน เจ็ด ปี ผมโดนเลื่อนขั้น สี่ ครั้งครับ ใช่เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าผมลองดู แล้วผมตั้งใจว่าเราจะลองดูเฮ้ยมันกลัวอยู่แล้ว แต่ไม่เป็นไรลองดูสู้สู้เอากัดฟันสู้ แล้วเวลาเรากัดฟันสู้อะเราโต แบบไม่รู้เรื่องเลย หลังจากนั้นผมย้ายมาบริษัทที่ สอง บริษัทที่ สอง เป็นบริษัทโตโยต้าออสเตรเลียครับ Leasing ออสเตรเลียที่นั่นผมก็อยู่ เจ็ด ปี เจ็ด ปีครึ่งเกือบ แปดอ่ะผมโดนเลื่อนขั้น สี่ ครั้งครับตูดโตเลย เพราะทำไมครับ เราลองดู เฮ้ย ลองดูไม่แน่ใจกลัวไอ้เรื่องกลัวเนี่ยครับ ผมอยากจะบอกคุณให้ fear of unknown ปกติมาก แต่ว่าถ้าเรากลัวแล้วเราอยู่ในความกลัวตลอดอะอยู่ในความกลัวตลอด มันจะติด ผมอยากให้คุณนะ จากวันนี้นะ ที่ผมพูดใส่ตัวเองนะ เฮ้ย เราลองดู เวลาเราลองดูนะ เราเริ่มมีไอเดียแล้วว่า เฮ้ย ถ้าเราลองดูแล้วถ้ามัน work อะถ้ามันทำได้อะใช่ไหมแล้วคุณจะเติบโตเลย คุณจะพุ่งออกมาเลย ผมอยากให้คุณพุ่งจากที่ที่มันกลัวมาก พุ่งออกมา จะได้คุณนะครับ มีประสบความสำเร็จ get ภาพไหมครับและจากวันนี้ถ้าคุณกลัวว่าคุณอยากจะทำยอดขายได้ สร้างทีมได้ การตลาดได้ เฮ้ย กลัวมากเลยทำไม่ได้ เฮ้ย เราเราหาอาจารย์นู่นหา mentor นี่ทำได้ไหมไม่เฮ้ยไม่แน่ใจมีคำถามเยอะแยะลองดูสิครับ ลองดู เก้าสิบ วัน ปีหนึ่งสองปีครับทำไมคุณจะไม่มีประสบความสำเร็จ ถ้าผมทำได้อะคุณก็ทำได้แน่นอนครับนะที่ สอง ครับ ความกลัวที่ผมมีที่ สอง นะโอ้นี่กลัวมาก อันนี้นะตอนนี้ผมอยู่ใน job ใช่ไหมผมจะลาออกมามาทำ business ตัวเอง แต่มันมีช่วงหนึ่งอ่ะผมอยู่ใน job นี่เป็นช่วงแรกอยู่ใน job นี่เป็นช่วงที่ผมมีกิจการช่วงกลางๆเนี่ยมันน่ากลัวมาก ผมมีความกลัวว่าเฮ้ยเราอยู่ใน job เราจะออกมา เราจะทำยังไง และความกลัวที่ผมมีนะ คือนี่ครับ ผม play safe ครับ play safe ภาษาอังกฤษไอภาษาไทยเขาเรียกอะไรครับ เหมือนว่าเรายึดติดกับตัวเองว่าเราจะเล่นแบบปลอดภัยอ่ะเฮ้ยครึ่งครึ่งกลางๆโอ้ยเล่นทำนะเล่นนะ สัก สิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ ไม่ได้ก็มันไม่ work ครับ ผมเข้าใจ ตอนแรกผมก็ทำแบบนั้นนะ แล้วมันยากมากเลย ผมทำ job ด้วยทำเซลล์ด้วยทำ job แล้วก็ผมมาอ่านแล้วผมเจออย่างหนึ่ง แล้ววันนี้เราอยากจะโชว์อันนี้กับคุณ เวลาผมเข้าใจตรงนี้ใช่ไหมโอ้โห ผมพุ่งเลยอ่ะจดไว้เลยนะครับ ผมจะพูดภาษาอังกฤษก่อนนะ แล้วผมจะแปลเป็นภาษาไทยให้ ภาษาอังกฤษคือว่า I play to win. If I play to not lose, I already lost. แปลว่าอะไรครับ เราเล่นเพื่อชนะครับ ถ้าเราเล่นเพื่อไม่แพ้ แปลว่าเราแพ้แล้ว หลายคนนะครับ ผมก็เหมือนกัน เวลาเริ่มใหม่ๆ เราบอกว่าเฮ้ย เราเล่น safe safe นะ เราไม่อยากชนะก็ได้ แต่ว่าขอไม่แพ้ก็แล้วกัน ไอ้ขอไม่แพ้อะมันแพ้แล้ว เห็นภาพไหม คุณจะรู้ potential คุณได้ยังไงครับ คุณจะรู้ว่าคุณสามารถเติบโตได้เร็วที่สุดมากที่สุดแค่ไหนครับ ถ้าคุณไม่ play to win ครับ เราเล่นเพื่อชนะครับ ชนะใครครับ ชนะตัวเอง ไม่ใช่แข่งกับคนอื่นนะ เราชนะตัวเองครับ เมื่อวานนี้เราเป็นคนแบบไหน วันนี้เราต้องเก่งกว่าอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์พรุ่งนี้เราต้องเก่งกว่าอีก สองเปอร์เซ็นต์คุณทำแบบนี้ภายทุก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อวันนะภายใน หนึ่ง ปีครับ สามร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์คุณโต สาม เท่าเลย เห็นภาพไหม ผมใช้คอนเซปต์นี้ จากวันนี้ครับผมอยากจะให้คุณดูนะ ไอ้ play safe อะความกลัวมีทุกคนทุกคนมี เพราะเราบอกเฮ้ยเรามีงานดีแล้วเราทำเงินได้แล้วเราจะออกมาทำกิจการเราจะทำของใหม่ มันมีความกลัวมากเรา play safe จากวันนี้ครับ play to win, don't play not to lose. เราเล่นเพื่อชนะ เราไม่ได้เล่นเพื่อไม่แพ้ เห็น get ภาพไหมครับ ผมจะยกตัวอย่างผมนะ เวลาผมอยู่ใน job ตอนนั้นนะผมยังอยู่ใน job ผมมาเรียนการขาย แล้วเราคิดว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้เหมือนว่าเราชนะตัวเองได้และให้เก่งที่สุดเลย ผมตั้งเป้า เวลาผมจะศึกษาเซลล์ใช่ไหมเราจะศึกษาแล้วเราจะเป็นแชมป์ให้ดู เราทำได้ เพราะว่าผมเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราเป็นแชมป์เราเป็นแชมป์ครับ ใช่ แล้วก็ทำไปทำมา ผมทำคอนเทนต์ทุกวันคุยทุกวัน เราเรียนทุกวัน เราทำเซลล์ทุกวันใช่ไหมแล้วก็ในปีคศ สองพันสิบเก้าอ่ะผมเป็นแชมป์โลกในปิดการขาย คุณไป Google ชื่อผมได้เลย คุณจะเห็นเลย story ผมทุกอย่าง วันนี้ผมคุยจากประสบการณ์ผม เลยผมอยากให้คุณดูครับ ถ้าคุณวันนี้คุณปิดยอดไม่ได้ คุณทำการขายไม่ได้ คุณไม่มีทีม คุณสร้างทีมไม่ได้ หรือว่าทีมคุณอ่ะมันมันไม่โต หรือว่าถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ คุณอยู่ใน in the business คุณไม่สามารถลาไปพักร้อนได้ไปกับครอบครัวคุณนะแปลว่าคุณน่ะ play not to lose เรามา play to win ครับ คุณกำลังเล่น safe มาก เราต้อง win ครับ เราต้อง win win ตัวเองครับ จากวันนี้ครับผมอยากให้คุณดู ความกลัว play safe ปกติมันมีทุกคนผมก็มี แต่ว่าถ้าคุณติดอยู่ตรงนี้ คุณจะติดตลอดไปเลยครับ เห็นภาพไหมครับ มาดูที่ สาม ครับ ความกลัวที่ สาม นี่คือ โอ้โห ยากมากนะทำไมผมพูดครับ โอ้ยผมผมเวลาเริ่มทำงานใหม่ๆอ่ะยากมากๆ ยากมากๆเลยครับ อันนี้ผมผมไม่พูดเล่นนะ ผมไม่ได้บอกว่าผมเก่งสุดยอดที่รู้เรื่องทุกอย่างไม่ เวลาผมอยู่ใน job ผมเรียนการขาย ผมสร้างกิจการในโควิดครับ วันที่ หนึ่ง มกราครับ ปีคศ ยี่สิบ ครับ โควิดมาเลย แล้วผมมีความกลัวอีกอันหนึงเพิ่มขึ้นมาครับ ความกลัวนี้คืออะไรครับ lack of belief ครับ ใช่ครับ ความเชื่อมั่นในตัวเองอะภาษาไทยนะข้อที่ สาม บางทีมันจะเกิดขึ้นมาครับ เวลาเราโตไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เรากำลังโตไปเรื่อยๆไอ้ step ต่อไปอะมันจะเหมือนว่า เฮ้ย เรากลัวนะ เราเล่น safe ได้ไหมแต่ว่าอันนี้อะมันจะมา เฮ้ย เราจะทำได้เหรอ เวลาผมออกมาจาก job อะผมลาออกจาก job นะ ในเดือน December เดือนธันวาคม คศ สิบเก้า ลาออกมาปั๊บเปิดกิจการเอ่อยี่สิบ ปุ๊บโควิดเลย โลกปิดเลย ตอนนั้นผมคิดว่า เฮ้ย ดูซิงานก็ไม่มีแล้วอะไรก็ไม่มีแล้ว เราก็เราจะทำได้เหรอ ผมกลัวมากครับ ปีแรกนะ โอ้โห บางที บางทีพูดแล้วเหมือนเหมือนว่าน้ำน้ำตาจะไหลเลยอะอันนี้ปกติครับ อันนี้จะเป็นข้อที่ยากที่สุดนะครับ แต่วันนี้ผมจะให้คุณเคล็ดลับว่าเราทำได้ยังไงนะ อันนี้ผมผมเหมือนว่าซึ้งมากเลย ผมก็จดมาให้คุณดูได้ว่าผมทำอะไร ฟังดีๆนะครับ เราไม่ต้องรู้ทุกอย่าง เวลาผมเปิดกิจการมา เราไม่ต้องรู้ทุกอย่าง วันนี้ผมบอกคุณ ผมไม่รู้ทุกอย่าง ถ้าคุณถามผมทุกอย่าง ผมถามไม่สามารถตอบได้ แต่เรื่องการขายเรื่องสร้างทีม เรื่องการตลาดผมตอบได้ อันนี้ผมชัวร์ แล้วผมทำได้ยังไงครับ อย่างเดียวครับ ผมอยากให้คุณ ถ้าคุณได้อะไรจากวิดีโอนี้คืออย่างนี้เลยนะ อย่างนี้อย่างเดียว เวลาคุณไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง เพราะว่าอะไรครับ เรากำลังดูภาพใหญ่ว่า เฮ้ย เราจะทำอันนี้ได้ไหม ภาพใหญ่ไม่ต้องดูภาพใหญ่ครับ vision อ่ะเรามี แต่ว่าเวลาเราจะเดินไป vision เนี่ยผมอยากจะให้คุณดู ดูมือผมดีๆนะ คุณอยู่วันนี้นี่คือ vision เราถ้าเราคิดตรง vision ตลอดเราจะกลัว เราจะไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง คุณดูวันนี้ แล้วคุณดูว่าเราต้องทำ step ต่อไปอ่ะคืออะไร แค่นั้นพอครับ ผมจะวาดให้คุณดูนะ ถ้าคุณอยู่แบบนี้อ่ะคุณอยู่ today นี่คือ today ใช่ไหมนี่คือ tomorrow ถ้าเราโฟกัสตรงนี้มากเกินไปอ่ะมันจะเหมือนว่าเรากลัวเราทำไม่ได้ ผมให้คุณเคล็ดลับหนึ่งนะที่ผมใช้มา คุณโฟกัส step ต่อไปครับ มันมีหลาย step คุณโฟกัสแค่ step ต่อไปครับ วันนี้เราทำอะไร แล้วก็ step ต่อไปอ่ะเราต้องทำอะไรครับ แค่นี้ครับ เวลาเราทำ step ต่อไป เราจะได้ step ต่อไป step ต่อไป เราจะชนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ผมทำยังไงครับ ตอนนั้นผมทำไม่ได้ ผมก็เลยรู้ว่าเฮ้ยเราจะไปตรงนี้ได้ไง step ต่อไปของเราคืออะไรครับ ของเราคือว่าเราต้องไปหา mentor เราต้องไปหาอาจารย์ที่สามารถฝึกทักษะให้ผมได้ จากแค่เป็นนักปิดการขาย มาเป็นนักธุรกิจ มาเป็นแชมป์มาเป็นนักลงทุนเราจะทำยังไง แล้วผมก็ทำตรงนี้ครับ แล้วก็หลังจากนั้นเวลาผมเปิดกิจการผมเริ่มโตเลย เวลาผมมีอาจารย์สอนผมเป็น mentor สอนผมว่าเฮ้ยทำแบบนี้ไม่ต้องทำแบบนี้ทำแบบนี้ไม่ต้องทำแบบนี้ เริ่มความกลัวเนี่ยหายไป มันเริ่มหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วหลังจากนั้นผมโตกิจการผมมีลูกค้าตอนนี้จาก สิบแปด ประเทศครับ สิบแปด ประเทศนะครับผมมีใช่ครับ คุณก็สามารถโตได้ครับ แต่ว่าวันนี้ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยเราไม่มีความเชื่อมั่น ปกติ ผมจะบอกคุณให้ปกติ เวลาเราจะโต ผมก็เจอมาแล้ว ผมไม่อยากพูดล้อเล่นว่าเราไม่เจอ เราเจอมาเฮ้ยวันนี้เราก็ยังเจอนะ บางทีเวลาเราจะไปขั้นต่อไป เราเจอ เราเป็นเหมือนเป็นมนุษย์เหมือนกันน่ะใช่ไหมเราต้องเจออยู่แล้วว่าถ้าถ้าเราจะทำมันมีความกลัวอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าคุณมี guidance คุณมี mentor เรียนจากเขาเรียนจากประสบการณ์เขา เราจะเหมือนว่ามีความมั่นใจมากขึ้น ใช่ไหมครับทำไมผมทำวิดีโอมาให้คุณครับตอนนี้ เพราะว่าผมอ่ะอยากจะแชร์ประสบการณ์นี้ให้คุณ ถ้าคุณมีปัญหาว่าคุณกลัวอะไรด้านนี้ คุณไม่มีความเชื่อถือ และคุณต้องการความช่วยเหลือในการสร้างทีมคุณเพิ่มยอดขายคุณทำการตลาดทักมาก็ได้ครับ เรามาคุยกันครับ ถ้าเราสามารถช่วยคุณได้ เราจะช่วยคุณ ถ้าเราไม่สามารถช่วยคุณได้ ผมจะแนะนำคุณให้คนอื่น มันไม่มีปัญหา แต่คุณก็ดูวิดีโอนี้แชร์กับเพื่อนคุณ แชร์กับทีมคุณก็ได้ครับ แล้วคอมเมนต์ด้านล่าง ถ้าคุณมีปัญหาอะไรคอมเมนต์ครับ เพราะว่า สาม ความกลัวเนี่ยสามเนี่ยปกติผมเจอมา คุณก็อาจจะเจอนะ อันนี้ผมคุยแบบเปิดอกเปิดใจคุยกับคุณนะ ใช่ครับ แต่ว่าความกลัวเนี่ยสามอันนี้ทุกคนมี แต่ถ้าเราอยู่ในความกลัวยิ่งนาน ยิ่งนาน ยิ่งนาน ความฝันเราก็จะหายไป วันนี้ผมทำมาจะได้คุณรู้ว่าถ้าคุณมีความกลัวแบบนี้ ผมให้คุณเทคนิคออกมา ยิ่งออกมาเร็วใช่ไหมคุณจะยิ่งโต คุณจะยิ่งโต กิจการคุณจะโต รุ่งเรือง happy คุณจะมีต้องการอะไรคุณก็สามารถได้ครับ แต่ว่าผมอยากจะบอกคุณนะ มันไม่ใช่ทำวันเดียวปั๊บปั๊บได้เลยนะ ไม่ใช่ครับ มันไม่มีแบบรวยเร็วไม่มีนะ ไม่ใช่นะ เราต้องเรียน เราต้องมีประสบการณ์ แล้วทำไมความกลัวพวกนี้มันดีครับ เพราะว่าถ้าคุณสามารถเผชิญหน้าความกลัวนี้ได้แล้ว คุณชนะได้แล้ววันหลังเวลาคุณสร้างทีมใช่ไหมทีมคุณอาจจะมีความกลัวนี้ด้วย คุณจะสามารถช่วยเขาได้ เวลาคุณช่วยเขาได้เขาจะเห็นว่าคุณเป็น leader ที่ดี เขาก็โตแล้วคุณก็โตต่อ แค่นี้ครับเราโตด้วยกัน วิดีโอนี้ครับแชร์กับเพื่อนด้วยนะครับ มีคำถามอะไรถามมาได้เลยนะครับ ผมชื่อ Dev Sethi นะครับ ขอให้คุณโชคดีมากๆ ขอให้คุณมีความเจริญนะครับ อย่ากลัวความกลัวนะครับ แต่ว่าออกมาจากความกลัวให้เร็วที่สุด ดูวิดีโอนี้ใหม่ครับ มีเทคนิคอะไรบ้างจดไว้ คอมเมนต์ด้านล่าง คุณชอบเทคนิคอะไรมากที่สุดครับ แล้วตอนนี้คุณมีความกลัวอะไรบ้างครับ ทักมาเลยครับ ผมจะทำวิดีโอช่วยเหลือคุณครับ ผมชื่อ Dev Sethi ครับ โชคดีนะครับสวัสดีครับ